เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กับรายการ K T G ก็หายไปสักพักหนึ่งนะครับไม่ได้กลับมาแคสเกมเท่าไหร่ เนื่องจากหนึ่งไม่ค่อยว่างด้วยอะไรประมาณนี้ ก็กลับมาอีกครั้งเกมใหม่ครับอือหือชื่อเกมอะไรวะกังฟูนะครับผมจำชื่อเกมไม่ได้แต่ก็ ถ้าผมจำได้ผมจะบอก <laughs> ผมไม่ค่อยจำเลยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าไม่เป็นไรครับเลยโอ้โห ออกมาแล้ว โอเคมาเจาะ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 จี้จี้เจาะเจาะเจาะตายละ วะวะวะต่อต่อต่อวะวะต่อต่อต่อ ตายไปซะ ออกไปตายแล้วนี่แน่ตายไปซะ มาดิมาดิมาเลยมาเลยไม่กลัวนะไม่ไม่กลัวนะเว้ยดากอนคิกนี่ นี่ต่อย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  เอาอีกทีนะไซนี่กำลังมันเลยนี่ เจาะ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 ก็โย โย ปั๊บ นี่นี่ตายซะนี่ นี่ทีไปเลย นี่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 โอ้โห โอ้โหรู้สึกคนไม่ยิบมันไงไม่รู้อะ เฮ้ยอ๋อ นี่อุ้ยโดนเตะ เสียเซลล์เลย เสียเซลล์เลยเซลล์เลยนะเว้ยเสียเซลล์เลยนะเว้ยอ๋อไม่โดนอีก เสียเซลล์อีกแล้วเสียเซลล์อีกแล้วนี่แหละ นี่เตะทีนึง ตายซะ เฮ้ยดอนี่เรียบร้อย อ๋อพี่เบิ้มมาแล้วครับพี่เบิ้มมาแล้วมาพี่เบิ้มเดี๋ยวพอนะพี่เบิ้มฟอ ฟอฟอนี่ นี่โอ้ย เฮ้ยยอยอยอ นี่นี่เตะเลยเตะเลยโชโชชกเจอต่อ นี่นี่นี่เจอต่อนี่ ฮึบ ฮึบนี่หาหากันได้เว้ย นี่นี่ นี่นี่นี่ต่อยต่อยต่อย สักครู่นะครับ เดี๋ยวลงไปเถอะ แป๊บนึงเลย ก็กลับมาต่อกันนะครับผม เจาะนี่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 ต่อยต่อยเตะ เตะเตะอุ้ย อุ้ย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  เนี่ยโอ้โหเกือบเอาไม่อยู่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ปั๊บชัวทีทีนึงเรียบร้อยครับ น็อกเอาไปเรียบร้อยแล้วนี่ โอ้ยอุ้ยนี่เตะเตะทีบโอ้โห ผมเริ่มชอบเกมนี้ซะแล้วสิ เล่นให้จบซะดีไหมนะเกมนี้ ต่อจาก Devil May Cry ไปเลย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็พยายามไปดูคลิปอื่นของมั่งไม่ใช่ดูแต่คลิปนี้คลิปเดียวผมเพิ่งเปิดช่องได้ไม่นานคลิปก็เยอะอยู่นะ ไม่มีใครดูกันเลย อ่าได้ A ครับ ไปต่อครับ โอเคมา ซีเมนต์ อ่ะยาแล้วกันครับ ตึงตึง ตึงได้เอาเอาไปดิ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องครับ อ๋อถ้าบินหนีเขาไม่เอา อ่ะน้ำมันนะครับเราไม่อยากเล่นแบบยากๆเฮ้ย ฉันว่านะหน้าตากวนตีนนะไปหาขัดหน้าใหม่แล้วกันนะ เมื่อละกวนตีนมองหน้ามาละเดี๋ยวทีแม่งเลย เอาลองดีเลยหนู <laughs> มาลุยนะครับ คือชั่วนี่นี่ เจอเนี่ยนี่สู้ได้ไหมนี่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 ขี้โกงนะครับ นี่เจอเจอแต่เราไม่ขี้โกงเราเตะอย่างนี้ นี่แล้วก็ลอยฟ้าต่อย นี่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 ชืบ นี่นี่นี่ลอยลอยต่อไป <laughs> นี่เจอนี่ต่อนี่ชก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  ชกชกนี่อุ้ยโดนเต็ม นี่นี่เอาดิ สู้ให้เหลือนี่อ่าฮึบมาดิ นี่มามา นี่มาดี มาอีกอ่าฮะ ชึบชึบชึบเจาะอะโตเตะแม่งเบย เอ้ยนี่ทำอะไรทำอะไรรู้รู้รู้ เฮ้ยเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไร ทำอะไรลงทำอะไรลงทำอะไรลง ทำอะไรหลานเลยนี่ ชืบเตะเลยนี่ตายซะตายซะ นี่นี่อ้อ อ้อนี่ไงนี่เจอนี่เลยนี่ เฮ้ยฮ่าฮ่า ตายซะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอย่างนั้น เฮ้ยนี่อะไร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 นี่เจอนี่นี่ตายซะ อ่าฮะเรียบร้อยครับ เก็บไปอย่างเรียบร้อย มามาอีกดิ เข้ามา เข้ามาเลยนี่เข้ามา เนี่ยอะไรอะไร ถีบ ชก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 โอ้ยนี่ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรวะ ทำอะไรวะทำอะไรวะ นี่ทำอะไรทำทำอะไรทำอะไรเจออย่างนี้ทำอะไร เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอนี่ถีบไปเลย ตีไอ้เจ้าโง่ นี่ตายไปตา อ้าวตายแล้วครับท่านผู้ชม ฉันว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะเกมนี้ อืมโอเคครับ สนุกจริงๆนะเกมนี้ มันมาก เล่นไปเรื่อยให้แต่อารมณ์ตัวเอง อะไรอีกนะ เอาอีกสักเอาอีกสักด่านหนึ่งนะครับ อ๋อ อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันมา ฮ่าฮ่าหัวเราะอะไร เฮ้ออะไร หืม อะไรผมไม่ดูแล้วกันนะ มาอุ้ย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 นี่ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนฟาดเต็มที่ จืดชั่วเอ้าโดนตี เยเต้ ตีตัวได้ยังไง โอ้ยนี่ทำได้ยังไงใครสั่งให้ตี นี่ตีทำไมวะ นี่นี่ตายซะนี่ โอ้ตายแล้วตาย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  มันจะโหดไปไหนพวกนี้จะโหดไปไหนวะ เอ้ยอ๋อ นี่ทำอะไรวะทำอะไรวะ โอ้โหมันชุดแล้วครับตัวเป็นชุดเลยครับ เล่นตัวเป็นชุดเลย โอ้โหอุ้ยอืมทำอะไรวะ นี่ทำอะไร นี่ทำอะไรทำอะไรวะ เล่นตัวเป็นชุดมันเออนี่เอาไปตรงนี้ เฮ้ยมาดิ นี่ทำอะไร นี่ไปเลย นี่ทำอะไรวะ นี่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 ตายเนี่ยตายซะ ตายไปซะอ๋อ โอ้โหมาเป็นฝูงเลยคนนี้มา เข้ามาดิ เฮ้ย เข้ามาดิไม่เข้ามาเขาเข้าเลยนะไม่ นี่ นี่เจอนี่เลยนี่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  เฮ้ยชืบป๊อบนี่ไปเองให้ตายนี่ โอ้โห นี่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  นี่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  มาดิ มาดิ เข้ามาดิ เข้ามาเซ่ไม่เข้าเข้าเองนะไม่เข้าเข้าเองนะโว้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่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  เฮ้ยโอ้โหเป็นชุดเลยประเด็นไปนู่น นี่ไงตายซะ นี่ตายซะ นี่ทำอะไร ตาโตมั่งนี่ เฮ้ยโอ้โหมาฝูงมาฝูงตีโอ้โหมันลมตี ไอ้พวกฟ้า ฟักต้มเอ้ย นี่ตายไปซะ เฮ้ย มาทำไมอุ้ย อุ้ยวิ่งนั่นนั่นนั่นเล่นก็เล่นโตแล้วเล่นโตแล้วนี่ เฮ้ยทำอะไรวะทำอะไรวะถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหว โอเคไวแล้วเนี่ยมะนี่นี่แน่ทำอะไรวะ ทำอะไรทำอะไรจะทำอะไรตู้นี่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  นี่ตายไปซะอุ้ย เฮ้ยอ่าทั่วนี่ ตายไหมล่ะมึงเอ๋ย อ๋อ โอเค ไปกันต่อครับ เย่ เย่ดีดีโอ้โหต่ำกว่าไอ้เมื่อกี้อีก เออเออมีอะไรซื้อบ้างยังไม่มีใช่ไหม โอเคมาลุยกันเลย อ๋อฮะ โอ้โห โอ้โห เย่ไม่รู้ครับ <laughs> อ่าครับตรงนี้คือจุดที่ก็ยากครับเพราะเป็นบอส เอ้ยอุ้ยบาย เฮ้ยนี่ทำอะไรวะทำอะไรวะ ทำอะไรวะทำอะไรวะ นี่ทำไรทำไร โอ้โห เฮ้ยนี่ทำไร เฮ้ยยอดทั่วนี่ถีบมันเลยฮ่าฮ่า นี่ มาเด้อ ฮ่าฮ่า อุ้ยอุ้ยโดดจนได้ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย <coughs> อุ้ย มันมาเลยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยอ่ามาเด้ ชาชานี่นี่เจอนี่เลย นี่ ทั่วนี่เจออย่างนี้ฮ่าฮ่าฮ่า อ่านี่นี่ไง เฮ้ยโอ้โห โอ้ย ตัวแล้วไง เฮ้ยนี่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  เฮ้ย เฮ้ยบาย มาของอะไรเลย เอาอีกมา นี่ทีตกมาเลยนี่อ่า นี่นี่นี่ นี่นี่นี่รัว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  รัวรัวเอ้ยโอ้ยบาย เฮ้ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เฮ้ยตายตาย เอาถีบทางเอาเฮ้ยถีบหายครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ย ตายโหงตายโหงละ ตายโหงละตายโหง ตายโหงตายโหงตายโหงไอ้เหี้ยมันตายโหงนี่ฮ่าฮ่าฮ่าฟุกชนะอีกครับ อุตส่าห์ฟุกชนะได้เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เยส ได้ Air Defense ครับ โอเคครับไป อ๋อฮะ โอเคอ่าก็จบไปครับ เลือก chapter เขาเรียก chapter นะอ่ะ จะเป็น part นี้ดีกว่า เราผ่านกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่เกมเกม Minecraft ด้วยนะครับ <laughs> กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ